ກຳລັງຂຸດຂຸມປູກຫົວຂ່າຢ່າງง่ายเลย แดดร้อน เมื่อวานนี้ละแม่นปลูกอัน กล้วย ซาวปลายต้นซาวสองต้น แล้วก็ ปลูกไม้อัน ต้นผักหวานก็ สิบต้น ต้นอีหยังก่อเมต้นยาง ต้นยางหั่น สิบต้น ต้นไผ่แดเมื่อวานนี้ต้นไผ่ก็ยังบ่แล้วเทื่อ
ผักหวานสามสิบปลายต้น
สิได้ผักหวานสิฮอดสามสิบปลาย สิบต้น สิบห้าต้น
รวมทั้งเบิดนั้นสามสิบ สองนะ แนวละสิบหก
อืม สามสิบสองต้นทางต้นยางหั่น
บ่พวกคอนแคน
หึ
คอนแคน
กกขอนแคน ต้นแคน
คอนแคนบนต้นแคน
ต้นคอนแคนสิวะ โอ้บ่รู้จัก